สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุ่งตะวันสายไทย ชั้นม ห้าทับเจ็ด เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ จะนำเสนอวงจรชีวิตของกระเทียมน้ำค่ะ ลักษณะของกระเทียมน้ำ กระเทียมน้ำอยู่ในระยะสปอโรไฟต์ซึ่งเป็นระยะที่มีโครโมโซมคู่หรือ สอง เอ็น กระเทียมน้ำเป็นพืชที่สร้างสปอร์ต่างกันสองชนิด ซึ่งเป็นจุดสำคัญในวงจรชีวิตของมัน การสร้างสปอร์ สปอร์จะถูกสร้างขึ้นในอับสปอร์ ซึ่งฝังตัวอยู่ที่ฐานใบที่ขยายออก พืชชนิดเดียวกันจะสร้างสปอร์สองประเภทบนใบต่างชนิดกัน ไมโครสปอร์เป็นสปอร์ขนาดเล็ก สร้างจากไมโครสปอร์แรงเจียม เมกะสปอร์เป็นสปอร์ขนาดใหญ่ สร้างจากเมกะสปอร์แรงเจียม ระยะแกเมโตไฟต์หลังจากสปอร์ถูกปล่อยปล่อยออกไป สปอร์ทั้งสองชนิดจะงอกภายในผนังของสปอร์เอง และพัฒนาไปเป็นแกมีโตไฟต์ซึ่งเป็นระยะที่มีไมโครโซมเดี่ยว ไมโครสปอร์พัฒนาเป็นแกมีโตไฟต์เพศผู้ มีขนาดเล็กมากและสร้างอับสเปิร์ม สร้างสเปิร์มที่เคลื่อนที่ได้ ซึ่งมีหางเรียกว่าสเปอร์มาโทซอยด์ เมกะสปอร์พัฒนาเป็นแกมีโตไฟต์เพศเมีย มีขนาดใหญ่กว่าและเก็บอาหารสะสมไว้ สร้างอับไข่ซึ่งมีเซลล์ไข่อยู่ภายใน การปฏิสนธิและการเกิดสปอโรไฟต์ใหม่ การปฏิสนธิเกิดขึ้นเมื่อสเปิร์มว่ายน้ำผ่านน้ำไปยังเซลล์ไข่ที่อยู่ในอับไข่ของแกมีโตไฟต์เพศเมีย การรวมตัวของสเปิร์ม N เดียวและเซลล์ไข่ N เดียวจะเกิดเป็นไซโกต ซึ่งเป็นเซลล์แรกของระยะสปอโรไฟต์ สอง เอ็น ไซโกตจะพัฒนาเป็นเอมบริโอและเติบโตเป็นต้นสปอโรไฟต์ที่มีใบและหัว ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของวงจรชีวิตใหม่อีกครั้ง ขอบคุณค่ะ